Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up.
ค่ะบัวระวงนะคะก็จะมาแนะนำน้ำหอมนะคะ น้ำหอมสูตรพิเศษค่ะ ฉีดปุ๊บหอมปั๊บเลยนะคะ นี่ค่ะถ้าไม่พอใจนะคะ ยินดีคืนเงินได้เลยค่ะ
ฉันไม่เห็นด้วยเลยค่ะ กับบริษัทของลาล่า เพราะบริษัทฉันนะคะ ดีกว่าค่ะ แค่ บริษัทของมินนี่นะคะ ให้บริการลูกค้าอย่างเท่าเทียมกันค่ะ แต่ลับหลังอ่ะมินนี่ก็แค่เอา ลูกค้าไปนินทา แต่การนินทามันก็คือการแชร์ประสบการณ์ใช่ไหมล่ะคะ มินนี่ confirm ค่ะ ว่าของบริษัทมินนี่ถูกชัวร์ค่ะ
โอ๊ยไม่ใช่หรอกนะคะ ดิฉันว่านะคะต้องเป็นบริษัทของดิฉันค่ะสตรอเบอรี่ดีค่ะ สินค้านะคะ ดีราคาถูกค่ะ แล้วก็ยังมีการบริการหลังการขายอีกด้วย นี่เลยค่ะ ต้องเป็นข้อที่มีจริยธรรมที่ดีที่สุดค่ะ
ครีมของมณีจันทร์นะคะ ทาและผิวขาววิ่งเลยค่ะ ถ้าทาแบบนี้นะคะ
โอ้ยคิวเลย
ขาวแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะบัวระวงนะคะก็จะมาแนะนำน้ำหอมนะคะ น้ำหอมสูตรพิเศษค่ะ ฉีดปุ๊บหอมปั๊บเลยนะคะ นี่ค่ะถ้าไม่พอใจนะคะ ยินดีคืนเงินได้เลยค่ะ
ยาย่านะคะมีสินค้ามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะ เป็นตลับแป้งนะคะ แบบทาแล้วแบบขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเลยค่ะ ราคาค่ะ ไม่แพงค่ะ แค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาทอ๋อ 1,000 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเมยเมยนะคะ วันนี้หนูจะมาพูดถึงจริยธรรมมันมีสองประเภทนะคะ มีทั้งทางธรรมและทางโลก ทางธรรมก็อย่างเช่นพระภิกษุสงฆ์ที่เขาถือกันนะคะ อย่างมีประมาณ 227 ข้อค่ะ ที่เขาถือศีลกันนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ทางโลกนะคะ ก็อย่าง บุคคลที่เขาจะถือก็มีมนุษย์ มีสามัญชน มีอะไรพวกนี้นะคะ อย่างเช่นนะคะ หนูจะยกตัวอย่างให้ฟัง สีมีแฟนชื่อทัก และสองคนเขาเป็นแฟนกันใช่ไหมคะ แล้วสีเนี่ยค่ะนิสัยไม่ค่อยจะดีนะคะ ไปมีกิ๊กค่ะ แล้วพรก็รู้ พรซึ่งเป็นเพื่อนของสี และกิ๊กสีชื่อพร้อมนะคะ แล้วก็พรก็ปิดบังมาโดยตลอด ปิดบังไม่ให้ทักแฟนของสีรู้ เนี่ยนะคะถือว่าเป็นการช่วยเพื่อนมนุษย์โลกค่ะ ไม่ให้มีความทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ อยู่อย่างสันติสันติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่นะคะ ของเมยเมยอ่ะผิดค่ะ ของมณีลินสิคะ ถูก จริยธรรมมีสองประเภทค่ะ คือ 1
จริงๆน่าจะมีภาคไลฟ์
จริยธรรมภายในนะคะ เป็นสิ่งที่อยู่ภายในอาจจะไม่แสดงออก
เนี่ย
เกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดเจตคติของบุคคลค่ะ ส่วนอย่างที่สองนะคะ คือจริยธรรมภายนอก เป็นพฤติกรรมของมนุษย์ที่แสดงออกมาสังเกตเห็นด้วยตาเปล่า เช่น วาจา และก็การแสดงออกค่ะ
Oh no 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 ไม่ใช่เลยนะคะ ต้องเป็นของเอมมี่นี่ค่ะ ก็คือจริยธรรมที่ควบคุมได้กับไม่ได้ค่ะ อย่างควบคุมได้ใช่ไหมคะ ก็อย่างของเราก็เป็นของเราควบคุมได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นของคนอื่นเราจะไปควบคุมของคนอื่นก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ ใช่เลย
บริษัทของสวาน่านะคะ บริหารกิจการภายใต้นโยบายโลกสีเขียวนะคะ ซึ่งเราจะมีการบำบัดน้ำเสีย ปิดไฟทุกดวงที่ไม่ใช้เพื่อช่วยโลกลดภาวะโลกร้อนค่ะ
ปิรันย่าค่ะ บริษัทของปิรันย่านะคะ หวังผลกำไรเท่านั้นค่ะ คนอื่นนะคะ เป็นยังไงก็ช่างหัวมันค่ะ เราไม่สนค่ะ หวังผลกำไรค่ะ จบข่าว
อเมซอนค่ะ อเมซอนนะคะ เป็นบริษัทของดิฉันมีการตั้งนโยบายในการรักโลก รักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโลกสีเขียวขจี โลกสดใสน่าอยู่ แต่ว่าในทางกลับกันคือทำไม่ได้ค่ะ มันยากอะค่ะ แต่เราก็ตั้งไว้ให้มันแบบเก๋ๆอะค่ะ